อัปเดตด่วนใน map AnimeCrusaders นะครับผมวันนี้นะครับได้มีการอัปเดตด่วนขึ้นมานะครับผมเมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยงที่ผ่านมาพร้อมกับแจกโค้ดใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งสิ่งที่เขาอัปเดตนะครับนั่นก็คือทางเกมนะครับได้มีการรีร้านค้าของอีเวนต์ฮาโลวีนทั้ง2ร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Pumpkin Shop แล้วก็ Candy Shop นะครับนี่เขารีของร้านค้านะครับก็สามารถมาแลกเพิ่มเติมได้นะครับก็ที่สำคัญเลยก็จะมีเป็นในส่วนของตัว reroll นะครับผมทุกคนcandy ครับนี่อีก200นะครับเศษชิ้นส่วนนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่สิบจะทำการแลกไปก่อนเลยนะครับผม
และก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 10 บาท Gaming ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแลกในเรื่องของตัวน้ำยา lucky ก่อนนะครับผม ทำการแลกไปเลยนะครับอย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะซึ่งพี่สิบมีอยู่ประมาณ4ล้านกว่าไม่รู้จะเพียงพอต่อการแลกทั้งหมดหรือเปล่านะครับผม Pumpkin Shop เสร็จแล้วมีอะไรอีกอ่ะ ไอพวกนี้มีติดไว้อย่างละ1อันพอ ติดไว้อย่างละ1อันนะครับผมแล้วก็จะเป็น reroll นะครับผมแลกไปเลยครับ200ใช้หูใช้1ล้านเลยเหรอ ใช้1ล้าน pumpkin นะครับผมในการแลกนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวก ลูกเต๋าเอาไว้สุ่ม stat นะครับ แลกไปให้หมดนะครับนี่ ต่อไปก็เราจะต้องไปแลกในส่วนของตัวที่เป็น candy นะครับผมซึ่งพี่สิบมีในส่วนของตัว pumpkin เหลืออยู่นะครับก็เอามาแลกดูครับ ไม่รู้ว่ามันใช้ทั้งหมดเท่าไหร่พี่สิบจะลองแลกไปสัก1ล้านดูนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน exchange ได้มาอยู่ที่500,000นะครับผม500,000ไม่รู้จะเพียงพอหรือเปล่า450,000นะครับผมก็สามารถแลก reroll ได้ครบนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็ใครจะแลกอะไรเพิ่มเติมก็เอามาแลกได้นะครับซึ่งพี่สิบจะแลกเป็นพวกน้ำยา lucky เอาไว้พวกนี้ของดีครับควรแลกไปให้หมดนะเวลาเราสุ่มตัวละครสุ่มอะไรต่างๆนะครับจะได้เพิ่มโอกาสในการได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีเป็นไอ้เจ้านี่ด้วยครับผม Elemental Stone Capsule นั่นเองครับผมแต่เหมือนจะไม่พอนะขอแลกไปอีกสัก500,000แล้วกันนะ500,000นี่มัน5 50,000 500,000 exchange ไปได้เลยครับผมหลังจากนั้นก็ทำการ แลก ปุ๊บ โดนไปอีก40,000กว่า
และหากใครที่ขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์ม ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มีบริการรับฟาร์มและไอเทม Roblox map ต่างๆ แถมยังรับกด gift game pass อีกด้วย
แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาในการเล่นแต่อยากที่จะปล่อยบอท AFK เกมนะครับผมพี่สิบแนะนำเลยครับผม UgPhone นะครับผมไม่ว่าคุณจะปิดคอมหรือไม่มีเน็ตนะครับก็สามารถฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็เหลืออะไรอีกอะ ไอ้พวกนี้ติดไว้อย่างละ1พอนะครับเผื่อเราเอาไว้ EVO นะทุกคนใครจะแลกก็ได้หรือไม่แลกก็ได้นะครับผมก็เหลือเป็นลูกเต๋ากับอันนี้ใช่ไหมพี่สิบก็จะแลกไป กดไปเลยแม็กครับพอหรือเปล่าเนี่ย โอเคโดนไปอีก120,000เลยเหรอประมาณ112,000นะครับ พอหรือเปล่า112,000โอ้พอดีเป๊ะ อ่ะ พอหรือเปล่าวะ พอหรือเปล่าไม่รู้นะขาดอีก16ไม่พอครับทุกคนพี่สิบแลกไปอีก50,000นะครับ10,000แลกแบบได้กลมๆนะครับ โอเคตอนนี้น่าจะแลกครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ candy ไม่พอแฮะ50,000ไม่พอครับอาจจะต้องเป็น120,000หรือ อ่ะแลกมาแล้ว9พอไหมพอแหละ ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะครับทุกคน ตอนนี้ candy พี่สิบเหลืออยู่ที่ประมาณ30,000ครับถ้าแลกทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาไปแลกเป็นแคปซูลไปก็ได้นะครับผมพี่สิบกดแลกแคปซูลทั้งหมดเลยครับได้อยู่ที่ประมาณ200กว่ามาเดี๋ยวเรามาทำการใส่โค้ดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งโค้ดใหม่ไม่รู้ได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ชื่อว่า FateSoon นะครับผมอัปเดตหน้าใครจะดอง reroll ให้ตัวละครเฟดนะครับนี่อย่าลืมนะ โอ้ได้ในส่วนของตัว reroll 15แล้วก็ 1,000 gem นะครับผมประมาณนี้พี่สิบขอทำการ login ก่อนนะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ พี่สิบได้ทำการสุ่ม ไอตัวเนี้ย ไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วอะไม่แน่ใจอะน่าจะประมาณ 400-500 มั้งการันตีอะมันการันตีจะอยู่ที่ การันตีมันจะอยู่ที่ 1,500 นะครับตอนนี้พี่สิบสุ่มไป380แล้วถ้าทุกคนถามว่ามันดูยังไงพี่สิบก็คือหลังจากที่พี่สิบได้ตัว Crusader ไปแล้วครับพี่สิบก็จะทำการเริ่มนับเลยครับผมโดยจะทำการสุ่มทีละร้อยทีละร้อยอะไรแบบนี้นะครับผมตอนนี้พี่สิบขาดมากิใช่ไหม ขออนุญาตทำการสุ่มนะครับผมมากิมะนะครับ380นะครับพี่สิบจะสุ่มไปอีก20ละกันนะครับผมให้มันเหลือ5มันจะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ400นะครับผมตอนนี้380ละ381 82 83 84สุ่มไปเลย รู้สึกว่ากดไวแล้วมันไม่ค่อยออกนะทุกคนพี่สิบจะกดทีละช้าๆนะครับ ตอนนี้สุ่มไปแล้วทั้งหมด400นะครับแล้วเราจะมาสุ่มอันนี้ได้อีก200พี่สิบจะสุ่มให้เหลือสัก200แล้วกันนะครับมันจะได้เป็น500นะครับทุกคน นี่อันนี้ก็คือการนับการันตีของพี่สิบนะครับ มาลุ้นว่า 0.1 จะมาหรือเปล่า แต่ดูเหมือนจะเงียบเลยฮะ Crusader อย่าว่าแต่ 0.1 เลย buff ธรรมดายังไม่มาเลยครับ ผมจะสุ่มให้มันเหลือสัก200นะครับ จะได้เช็คการันตี แอบเกลือเหมือนกันนะเนี่ย เงียบเลยฮะ เงียบเลยครับ ขออนุญาตทำการเปลี่ยน skin นิดนึงนะครับ อันนี้เป็น trick ส่วนตัวของพี่สิบนะครับ เปลี่ยน cosmetic นะครับ ในการสุ่ม reroll เปลี่ยนยังวะ อ่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นกดมาปุ๊บ กดปุ๊บปุ๊บ อ่ะ มากิมะ มากิมะ ตัวไหนก็ได้ สุ่มไปเลย พี่สิบว่าพี่สิบควรย้ายเซิร์ฟว่ะ <laughs> สุ่มแบบนี้ไม่ออกเราควรย้ายเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้พี่สิบทำการย้ายเซิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ออกก็ต้องไปหาอีก 1,000 reroll มาเพื่อโดนการันตีครับ แต่ก็ไม่อยากจะโดนการันตีนะ อยากพยายามที่จะให้มันออกก่อนนะครับผม 60 สุดท้าย โอเคครับ ไม่ออกครับ ตอนนี้พี่ติบสุ่มไปทั้งหมด 500 เรียบร้อยแล้วนะ เหลืออีกประมาณ 1,000 นะครับผมก็เดี๋ยวลอง reroll ยาวๆ แล้วก็ค่อยมากดทีเดียวแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ พี่ติบมาแจ้งข้อมูลข่าวสารอัปเดต พร้อมกับแจกโค้ดนะครับ ใครยังไม่ได้ reroll อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมไปซื้อนะครับ และที่สำคัญนะครับ ร้านค้าช็อปรายวันตรงนี้นะครับ ทุกคนมันรีทุก 24 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้มีผลด้วยนะครับผมวิธีการหา reroll นะครับผมโอเค bye bye ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ยาฮู